ถึงแล้ว
สบายดีพี่น้องบองปลายสุขุสุคน ตอนนี้ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย พายุเข้า ตกลิ้นแต่เช้าๆพู้นพี่น้อง พายุเข้าประเทศลาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็บ่ทันลงเลยพี่น้อง
ขาดก็เลยดำนา
ยัง ยังท่าฝนเซาอยู่พี่น้องเอ้ย โลกามื้อนี้พี่น้องบ่ได้ดำนามื้อนี้โลกา ฝนรินเลยบ่ทันได้ลงพี่น้องเอ้ย อ้าวแต่แห้งเขาแห้งเขาพี่น้อง แก้เสื้อดำนาพี่น้องเอ้ย
หมูพอสั่งก็ต่อ
นะ
ไปเรื่อยได้
กำลังไถนาอยู่ ฝนตกก็แก้เสื้อพี่น้อง ฝนตกก็ฝ่า ฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลุยเพิ่นว่า อันนั้นพี่น้องหน้าข้างเนาะ พี่น้องหน้าใกล้กันหน้าข้างๆกันนี่แหละ ฝนตกเพิ่นก็แข่งดำพี่น้อง แต่เฮาน่ะใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะหาก็ดำเพิ่น หน้าพี่น้องใกล้กันนี่แหละ เฮาน่ะสิแล้วแล้วเพิ่นน่ะกำลังดำกำลังเริ่มดำสองสามมื้อนี่แหละ กำลังไถนาว่าซั่น ทางนี้กำลังดำทางนี้ก็ เห็นบ่พี่น้อง กลางจอน่ะ ดำนาแข่งฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ยงัวก็อึดหญ้าอึดเครือพี่น้อง กินเฟืองพี่น้องเอ้ย ได้มุงฝายางให้ฝนตกรินพี่น้อง งัวหนาว ฝนตกริน พายุมาแต่เวียดนามพู้นน่ะ พี่น้องหลายคู่หลายคนก็อาจสิแล้วเลยแหละเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้ดำก็เริ่มได้ดำแล้วแหละบัดนี้ พายุเข้ามาหลายน้ำก็มีแหละพี่น้อง ฝนก็รินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ หนาวเบิดมื้อพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการนอนเว้นขนาด ยามนี้หากะดำแล้วพี่น้องเอ้ย ดำตะกร้า นาเราเองแหละเนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นแก้เสื้อไถนาพี่น้อง บ่หนาวบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ ถอดเสื้อเด้อพี่น้อง ถอดเสื้อไถนา คือสิบ่หนาวดอกเนาะพี่น้อง เรื่องเพิ่นถอดเสื้อใส่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าตะ ตากล้าอะไรพี่น้องอันนี้ อันที่เลี้ยวเห็นนี่ สี่ตาพี่น้องอยู่นี่ ยังตากล้าสี่ตาพี่น้อง ซุ่มดำแล้วกำลังเริ่มเขียวเนาะพี่น้อง นี่ทางหลุม กำลังเริ่มเขียว งัวก็หนาวพองัวพี่น้องเอ้ย กินเฟืองเอาพี่น้อง ช่วงนี้ดำนาบ่มีบ่มีเวลาไปเลี้ยงนะ เมาดำนา เลยค้างใส่คอกเฟืองไว้ คอกฟางอะไรเนาะ อะไรสิบ่หยุดดูมื้อนี้ ยังตกเบิดมื้ออยู่ หนาวขนาดพี่น้องเย็นขนาดบัดนี้ บ่ร้อนคือแต่เก่าแล้ว เย็นโพดบัดนี้ แห้งก็แห้งพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ แห้งก็ตกแห้งบาดนี้ บ่ได้ว่าแต่ลิ้นเด้อบาดนี้ อย่าน้ำท่วมพออยู่ ปาตะ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง น้ำฝนดอกขาวจั๊วะเลย มันกำลังคาดพี่น้องบัด กำลังคาดนา แก้เสือซะได้ได้เพิ่น แก้เสือซะเลยพี่น้องเอ้ย นะ ถอดเสือใส่เลย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ผู้ขุดแก้หน้าก็ขุดผู้ดำก็ดำพี่น้อง ซอยกันทำมาหากินว่าซั่น อ้าตะ ฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลุยพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ โอ้ยหนาวแทนเด้พี่น้อง แก้เสือ ขาดนาไถนา หนาวแทนเด้ บ่าวฝั่งช้ายเห็นและหนาวแทนเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> งัวก็ญาติกันส้นห่มพี่น้อง ขาตั้งอันเดียวเนาะ งัวก็หนาวพองัวพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้เราก็ลัง เราก็ลงมาดำนาเลยเนาะ ฝนตกยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย ตกเบิดมื้อเบิดเว้นอีหลีนี่ ดำนาหลายคนไดพี่น้อง ไปตามม่วนอยู่ได
โอ้ไปหน่อยหนึ่ง กินบ้างก็ได้ตาแห้งเพื่อนนะ โมงสาม โมงสามนาที เด้ประมาณสิบไปสาม
จะคนก่อนเนี่ยนะ
ห้าสิบ
สองสี่หก
ไว้จ่าย
เกือบสิบคนพี่น้อง
อ่ะที่พอดี
พี่ทั้งพี่ก็มีพี่น้อง ไทยหน้านำก็มี ประมาณสิบคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้สิเมื่อก็มี <laughs> ฮอดเวลาเราเมื่อแล้วเนาะ เราก็ต้องเมื่อ แต่เฮาน่ะดำจนค่ำจนมืดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs>
ดำหน้าพี่น้องสามคน
ดำนาตากฝนพี่น้องเอ้ย ตกบนมือลีรอนี่พี่น้องยังบ่เซาอยู่ แต่แต่เช้าโห น้ำก็บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ยโห เต็มไห่เต็มคัน ล้นไห่ล้นคันน้ำก็พี่น้อง หลายอีหลี เป็นตาอยากเป่งเมื่อหน้าเฮาเนาะ น้ำน่ะบ่อึดบาดนี่นะ ได้ดำเบิดสุขุสุคน ผู้แล้วน้ำแล้วก็มีเนาะ ผู้แล้วน้ำแล้วก็มีพี่น้อง ผู้ห้ากะดำก็มี ฝนตกสุดนี่คือสิได้ดำเบิดสุขุสุคนอยู่ดอก เพราะว่าฝนตกลิ้นพี่น้อง ฮอดเดือนเก้าแล้วเนาะ ฝนก็ตกลิ้นเดือนเก้า ดินเก้ามื้อเก้าคืนหัวจัก ดำหลายคนนั่นมันก็แล้วไวเด้เนาะพี่น้อง ลงแป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวแล้วแหละ ม่วนเลยได้พี่น้องดำหลายคนนี่ก็ แล้วไว โอ้เขียดจีน่าห้องพี่น้องเอ้ย เป็นตาม่วนขนาด อ่ะเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคันฮักคลิปนี่ก็อย่าลืม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง